สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเซลล์ไมมิ้นอีกแล้วนะคะเซลล์ไมมิ้นจาก FORD คลองหลวงค่ะวันนี้นะคะเซลล์ไมมิ้นนะคะจะพามารีวิวนี่จะเจ้า Everest นะคะ Thaitanium Plus ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะเดี๋ยวเรามาดูว่ามีโปรอะไรแล้วก็มิ้นแถมอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะตัวนี้นะคะมิ้นทำโปรให้ลูกค้าก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีค่ะพร้อมชุดแต่งแบบนี้เลยเดี๋ยวมิ้นจะพาไปดูค่ะว่ามิ้นแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างลูกค้าได้ของแถมอะไรไปบ้างมาดูกันเลยค่ะอันนี้เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะคะก็เป็นกระจังม้ามีไฟค่ะ สวยๆแบบนี้เลยเวลาวิ่งกลางคืนก็มีไฟนะคะแล้วก็นี่ค่ะเป็นชุดวิเตอร์ค่ะ แบบนี้เลย แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่โดดเด่นแล้วก็ดูสวยงามมากๆเลยก็คือค่ะก็จะเป็นไฟสวยงามแบบนี้เลยเป็นสามขีดเป็นไฟมัดแตงค่ะอันนี้ก็ แถมให้ลูกค้านะคะ ค่ะแล้วก็มาดูด้านข้างกันบ้างว่าด้านข้างมิ้นแถมอะไรให้ลูกค้าบ้าง อันนี้เป็น ซุ้มล้อนะคะแบบเรียบก็คือซุ้มล้อเนี้ยจะมากับชุดวิเตอร์เลยนะคะก็เป็นชุดเดียวกันแล้วก็นี่ เป็น แม็กนะคะอันนี้เปลี่ยนแม็กให้ลูกค้าแต่ว่า เป็นยางเดิมนะคะก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็น ยางขอบยี่สิบเนาะเออสำหรับเอเวอเรสต์นะคะก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ มาดูนี่ครับอันนี้ก็ไอ้ครอบไฟครอบกระจกนะคะก็ นี่ เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็มี นี่ค่ะกันศาสตร์ นะคะ เบ้ารองมือจับค่ะ เป็นทุกอย่างจะเป็นสีดำเงาหมดนะคะเพื่อให้เข้ากับสีรถที่เป็นสีดำ นะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูภายในกันค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะคู่หน้านะคะ นี่แล้วก็สังเกตได้ว่าสีเบาะนะคะจะสวยงามมากนะคะอันนี้เป็นสีที่ ลูกค้าชอบนะคะอันนี้เป็นเบาะคอนยักค่ะอันนี้ก็แถมมิ้นแถมให้ลูกค้าเหมือนกันค่ะสีแบบนี้เลยก็จะดูสวยหรูนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับข้างใน แล้วก็ครอบไฟท้ายก็จะเป็นสีดำเงาเหมือนกันที่แถมให้ลูกค้านะคะ แบบนี้เลย อันนี้เป็นค่าท้ายมีไฟค่ะ ที่แถมให้ลูกค้าเหมือนกัน เวลาเหยียบเบรกเนี่ยก็จะเป็นไฟสีแดงแบบนี้เลยค่ะ เออ สวยๆ สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ แล้วคือ ที่จะนำเสนออีกอย่างหนึ่งก็ อันนี้ก็คือเป็นชุดวิตเตอร์ค่ะ เป็นชุดวิตเตอร์หลัง ก็จะมีท่อสี่ท่อข้างละสองท่อแบบนี้นะคะ เป็นชุดวิตเตอร์ที่มาพร้อมกับด้านหน้าค่ะ เป็นหน้าหลังเลย แล้วก็นี่ค่ะ โอ้โห ที่เห็นสวยอยู่นี่ก็คือไฟทับทิมนี้ก็แถมให้ลูกค้าเหมือนกันค่ะ ลูกค้าอยากได้เราก็จัดให้นะคะ ค่ะ ก็รวมๆก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากได้เอเวอเรสต์แต่งแบบนี้ก็ทักมาหาเซลล์ใหม่มิ้นได้นะคะ หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สี่ หนึ่ง หก สี่ แปด หนึ่ง ค่ะ หรือว่าจะทักไลน์หรือ inbox มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวไลน์มิ้นจะทิ้งไว้ด้านบนนะคะ สำหรับวันนี้เซลล์ใหม่มิ้นก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ